โสดาปัตติมรรคสองจำพวก ภิกขุทั้งหลาย ตาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ หูเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ จมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ กายเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ใจเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม อันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉาน หรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย ธรรมหกอย่างเหล่านี้ ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่า ธรรมานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม อันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉาน หรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลาย รูปเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย เสียงเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย กลิ่นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย รสเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย โผฏฐัพพะเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย ธรรมารมณ์เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไปในธรรมหกอย่างนี้ ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่า เป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม อันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉาน หรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย ธรรมหกอย่างเหล่านี้ ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่า ธรรมานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม อันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉาน หรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลาย วิญญาณทางตาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย วิญญาณทางหูเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย วิญญาณทางจมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณทางลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณทางกายเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณทางใจเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้าภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางตาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางหูเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางจมูกเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางลิ้นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางกายเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัมผัสทางใจเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางตาเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางหูเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางจมูกเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางลิ้นเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางกายเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาอันเกิดขึ้นเพราะสัมผัสทางใจเป็นปัจจัยเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติมีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายสัญญาในรูปเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาในเสียงเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาในกลิ่นเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาในรสเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาในโผฏฐัพพะเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาในธรรมารมณ์เป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี อย่างลงสู่สัมมตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายสันเจตนาในรูปเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสันเจตนาในเสียงเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสันเจตนาในกลิ่นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสันเจตนาในรสเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสันเจตนาในโผฏฐัพพะเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญเจตนาในธรรมารมณ์เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายตัณหาในรูปเป็นสิ่งไม่เที่ยงมีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายตัณหาในเสียงเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายตัณหาในกลิ่นเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายตัณหาในรสเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายตัณหาในโผฏฐัพพะเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย ตัณหาในธรรมารมณ์เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี หยั่งลงสู่สัมมัตตนิยาม ระบบแห่งความถูกต้อง หยั่งลงสู่สัปปุริสภูมิ ภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม อันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉาน หรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย ธรรมหกอย่างเหล่านี้ ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่า ธรรมานุสารี หยั่งลงสู่สัมมัตตนิยาม หยั่งลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรม อันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉาน หรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้ง ซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลาย ปฐวีธาตุ ธาตุดิน เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย อาโปธาตุ ธาตุน้ำ เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย เตโชธาตุ ธาตุไฟ เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย วาโยธาตุ ธาตุลม เป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย อากาศธาตุเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย วิญญาณธาตุเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยาม อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า ภิกขุทั้งหลายรูปเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายเวทนาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสัญญาเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายวิญญาณเป็นสิ่งไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นปกติ มีความเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเป็นปกติ ภิกขุทั้งหลายบุคคลใดมีความเชื่อน้อมจิตไป ในธรรมหกอย่างนี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าเป็นสัทธานุสารี อย่างลงสู่สัมมัตตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง อย่างลงสู่สัปปุริสภูมิภูมิแห่งสัตบุรุษ ล่วงพ้นบุถุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลายธรรมหกอย่างเหล่านี้ทนต่อการเพ่งโดยประมาณอันยิ่งแห่งปัญญาของบุคคลใด ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าธรรมานุสารี ยังลงสู่สัมมัตตนิยาม ยังลงสู่สัปปุริสภูมิ ล่วงพ้นบุตุชนภูมิ ไม่อาจที่จะกระทำกรรมอันกระทำแล้วจะเข้าถึงนรก กำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย และไม่ควรที่จะทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ภิกขุทั้งหลาย บุคคลใด ย่อมรู้ย่อมเห็น ซึ่งธรรมหกอย่างเหล่านี้ด้วยอาการอย่างนี้ บุคคลนี้เราเรียกว่าโสดาบัน ผู้ถึงแล้วซึ่งกระแส ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อนิพพาน มีการตรัสรู้พร้อมเป็นเบื้องหน้า สารีบุตร อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นแหละชื่อว่ากระแส ได้แก่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ